พีทควงแก้มบุ๋มร่วมยินดีวิวาห์เมย์บิ๊กแฟนๆบอกนับถอยหลังรอแล้วนะ อบอวลไปด้วยความสุขจริงๆสำหรับงานแต่งงานของนักแสดงสาวเมย์พิชญ์นาฏกับไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ที่ทั้งคู่ควงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดหวานกันแล้วเมื่อวานนี้ สิบหก ธันวาคม หลังคบหาดูใจกันมากว่า เจ็ด ปี ซึ่งมีเพื่อนพี่น้องในวงการเดินทางมาเป็นสักขีพยานและร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งรวมถึงว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงแก้มบุ๋มปรียดากับพีทกันตพรนักธุรกิจทายาทโรงพยาบาลดังที่ทั้งคู่มี plan แต่งงานในปีหน้าก็ได้เดินทางมาร่วมยินดีด้วยเช่นกัน โดยหนุ่มพีทได้โพสต์รูปภาพที่ควงหวานใจสาวแก้มบุ๋มร่วมงานวิวาห์ของเมย์บิ๊กลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความยินดีกับบ่าวสาวระบุว่ายินดีด้วยนะครับเมพิชีบิ๊ก เอ เค เอ ไอ ดับเบิลยู เอ ที ทีเดียวตามไปปีหน้านะครับปอลอนี่ซ้อมเต้นมาเพื่อช่วยเจ้าผ่านด่านเพื่อนเจ้าสาวเลยนะครับก็ว่าจะไม่รักแก้มพีทงานนี้ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์ทั้งยังคอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านับถอยหลังรองานแต่งงานแก้มบุ๋มพีท แล้ว ซึ่งฤกษ์วาของคู่แก้มบุ๋มพีทคือวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยงานแต่งสาวแก้มบุ๋มตั้งใจจัดขึ้นแบบเรียบง่ายเพียงวันเดียวเท่านั้นส่วนรายละเอียดต่างๆขอยกหน้าที่ให้หนุ่มพีทเป็นคนเลือก